อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม กับบรรยากาศหนาวๆครับแดดออกแล้วเฮ้ยน้ำมันอะไรวะ ฮะ โอ้โห เด็กปั๊มเติมน้ำมันทะลักอีกแหละ โอ้แล้วไม่เช็ดด้วยนะ ให้ตายเถอะโรบินเอ้ย เอ๊ะเราอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ปั๊มปตทครับ เราก็จะมาทำธุระอยู่ที่เมืองครับพาแม่มาทำธุระครับผม วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยครับมาตั้งแต่6 โมงเช้าครับ มาทำธุระอยู่ที่เมืองนะ ไม่ได้ไปหาอาจารย์ชูเลยครับ แม่เด็กปั๊ม เติมน้ำมันกระชอกแล้วไม่เช็ดให้ด้วย อย่างยับเลย รถพ่วงจอดเยอะครับปั๊มนี้ <coughs> วันนี้ก็แวะเข้าห้องน้ำครับ ตายเถอะโรบิน เราก็จะเดินทางต่อครับ ไม่รู้ว่าจะได้กลับตอนไหนนะ มาทำธุระครับ ธุระธุระธุระอุ้ยแมว ระวังเรื่อง คนเหยียบขี้แตกเอ๊ะ แม่เด็กปั๊ม ทำบาปคอยแล้วตอนเนี้ยดูอ่ะเป็นคราบเต็มเลย กระชอกเยอะเหมือนกันเลยนะ ดูว่าอย่าทางกระด้างเลย ดีนะเป็น ดีเซล ดีนะไม่เป็นเบนซินถ้าเป็นเบนซินนี่กัดเลยนะพองแล้วครับ เพราะไมตี้เอ็ก คันเก่าผมเติมเบนซินใช่ไหม กระชอกแบบนี้แหละพองเลยสีพองเลยครับ อากาศเย็นมากเลยยามเช้า หม่อมกลักเลยรถ ดูขี้เขม่าอ่ะยังไม่ได้ล้างท่ออีกทีเลย ป้ายทะเบียน สิรุดได้นี่ เฮ้ย เฮ้ยน็อตมันหายไปไหนวะ ฮะ เฮ้ยน็อตหายไปไหนวะมันจะหลุดไหมนี่ ป้ายทะเบียนจะหลุดออกจากนี่ไหม เออน็อตล็อกหายไว้เฮ้ย ทุกคน กำ ยับจะนับ รู้ว่ามันเป็นล็อกของมันอ๋อมันหลุดล็อก มันหลุดล็อกครับ เกือบไปแล้วดีนะเดินมาเห็นก่อนเนี่ย ไม่งั้นแย่เลย โอเคครับเราทำธุระเสร็จแล้วก็เดินทางต่อครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปเดินทางครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ